แต่รอบสุกี้อาจจะแล้วแต่ว่าจะไหม
มายัง
เออแต่น้องแบบ
เทส ตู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  มายัง มาแล้วเย้มาแล้ว
แต่ใช่แต่
เชี่ยมาแล้ววะ
แม่เผื่อแม่จะ
เอ้า โอ้ แป๊บนึงนะ ไม่ใช่ดูก่อนเสียงมันโอเคปะ เสียงมันโอเคอยู่นะเสียงมันก็จะไม่ดังไม่เบาเกินไปอะไรเงี้ย ได้ดีอยู่
ไม่ก็เขาไม่ถาม
ตืดตืดตืด ตืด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 
แล้วเขาไม่ถามเลยปกติเขาแบบว่าถามก่อน เขาเลยใส่รวมมาให้เลย ถุงเบลเลอร์เบอร์เลย ใส่ได้เยอะเลยเนี่ยเผื่อแม่ซื้อกับข้าว
มันเออนิดนึงขอโทษขอโทษ นี่เราผมเล่นมาแล้วรู้สึกวันนี้ดวงก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องไปเปิดซองการ์ด เราต้องไปเปิดซองการ์ดเพื่อโยน ดวงทิ้งนะครับ ใครพิธีกรรม ตืดตืดตืด
เฮ้ยเมื่อวานเช็คเข้าไปได้ไหมนะ แล้วเรายังไม่ได้เข้าให้ดูให้เธอเลย
เรา โอ้ขอแบบ ไม่ ผมไม่เอา
ต้องโทรถามมันนะอย่างนั้น คือมันหลายเดือนแล้วนะมันไม่ยอมจ่ายนะมันจะเบี้ยวไม่ได้นะ
ตอนแรกผมก็กะว่า
มีงาน
เธอก็ลองดูดิ
แม่ง เอาซะแบบ เล่นดีไปหน้าเลย มาเปิดกันเปิดเลย เปิดแล้วครับป่ะ ตืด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 
ไม่ใช่
ตืดตืดตืดเนี่ยเพลงโคตรมัน เพลงอย่างมันพี่ เขาพูดคำนี้นะเพลงมันมาก อะไรมันจะมันอะไรขนาดนั้น เพลงมันแซ่บ เพลงคือแซ่บแท้ ฉันเสียใจ ใช่ปะ นี่เราจะให้ ไอ้เชี่ยกูน่าจะเลือกลีโน่ลืม แม่ง คือผมน่าจะเลือกลีโน่ผมเลือกผิด ไอ้เชี่ย กูพลาดอ่ะ <laughs> ผมแม่งจะเลือกลีโน่ไอ้เหี้ย คือมันต้องใช้ลีโน่อ่ะ คือเราต้องหยิบลีโน่อ่ะ ผมลืมว่าผมต้องหยิบลีโน่ เครื่องจักรตอนนี้ต้องเครื่องจักร ไม่รู้ว่าเครื่องจักรน่าจะ work สุดอะ
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
เนี่ยกูก็กระตุกเลย เนี่ยกระตุกกระตุก
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
เสก
แคทนิปเหรอ แคทนิปแบบก้อนเหรอ
สวัสดีครับ
ใช่ไหมแคทนิปแบบก้อนเอาไปเลีย ใช่มันจะเอาไปเลีย เชื่อแล้ว
กำลังไปได้สวยเล ยนะ
อ๋อค่ะ
มันก็เลียเห็นไหมล่ะ
ตัก
มันจะมีอีกแบบนึงก็เห็นอยู่มันเป็นตุ่มๆเป็นลูกๆตุ่มๆไม่ได้เอาไว้เลีย
เน็ตกระตุกกระตุก
ฮะ เหมือนนะ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
หมา หน้าเหมือน หน้ามันป่องหงองเหมือนกัน แครอท
นี่ปะ
ตัวก็เท่ากันด้วย
ขาย
เนี่ย น้องเคยเห็นแบบหนึ่งอยู่ ท้อง ใช่ แล้วก็นั่งมองน้องไปตาแป๋วเหมือนมินนี่เลย
ข้อแห่งความเกลียนอะ
สงสัยตาฝาดแล้ว
เอ๊ะอ่านไหมผมแค่อ่านเฉยๆอ่านเฉย
แต่ตกใจเลยนะ เห็นปุ๊บตกใจหันควับไปอีกรอบนึงอะ
แค่อยากเอาไว้อ่านแบบคอมเมนต์อะ
แล้วบอกเอ้าหมานี่หว่าเอ้ยตุ๊กตานี่หว่า แต่เห็นเป็นคนสีน้ำตาลเลยอะสีครีม เหมือนแบบหน้า
สบายชิวไปน้อง
ใส่แบบ
เธอหน้าก็น่าจะ
ตาฝาง
skill ปะ มัน skill ได้นะเราก็ skill เอาทีหนึ่งก็ได้นะความจริงอะ อู้ อยาก skill อะ อัพเดียวก่อนแล้วก็เดี๋ยวแชร์ อยากได้โวลูไม่เอาไม่โวลูเมเซอร์ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการในตอนนี้ ไม่ใช่โวลูเมเซอร์ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ ไม่แช่ โวลูไมเซอร์ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ ไม่ใช่ต้องไม่ใช่มันอะต้นเกม ถ้าเล่น mage เราต้องใจเย็นเราต้องไม่แช่มัน ถ้าเล่น mage เราจะร้อนเท่ากับแพ้ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่ได้อยากแพ้ตอนนี้นะ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
เพราะฉะนั้นผมจะต้องใจเย็นไว้ก่อน การที่เราจะเล่น mage เราต้องเป็นคนที่ใจเย็น ใจเย็นดังขุนเขา
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
อัพแค่เลย แล้วก็ยัด จบ คิดว่าไหวป่ะผมว่าผมไหวนะ ผมไม่ได้ปรับปักแชทอะ ปักแชทให้มันเนี่ย แบบแยกหน้าแยกอะไรออกมา ไม่ใช่กูอยากเห็นแชทไอ้สัส แม่ง เราไม่สามารถที่จะเห็นแชทได้เลยเว้ย
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
สีต้า ไม่สวยขนาดนี้ หุ่นก็ดี
เกิดอะไรวะ
โอเค
<laughs> เจเต็ง
สวัสดี
เฮ้ยอันนี้น่าหยิบ
ไว้เจอกันใหม่
ขอรีกันนะ
ภารกิจของข้าเริ่มแล้ว
ทำได้เราสามารถเล่นได้แล้ว <laughs> เราสามารถเล่นมาได้แล้ว นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเรียงแบบ ให้ตัวเก่งๆไปข้างหน้าหน่อย เอาไว้ตีตอนนี้
ข้าเคยเสิร์ฟเครื่องดื่มให้เดธไนท์ด้วย
เพราะบางทีมันอาจจะกลายเป็น
น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง
บาปต้นเกมของเราเลยก็ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้จัดการอะไรแบบนี้ กลัวอยู่ ยังไงเราก็ต้อง ป้องกันก่อน ว่ายังไงเราก็ต้องป้องกันแบบ work เนี้ยน่าจะ work สุดนะ ถ้าที่ผมสามารถที่จะป้องกันได้ หาทุกป้องกันให้ work สุด ป้องกันแบบนี้แหละ ฉันเสียใจ อยากหยุดยั้งวันเวลา ที่เราได้พบกัน ในวันนี้ ได้พบกันกับเธอ ฉัน เสียใจ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
เย้ เหนื่อยไหม
พวงกันโลกกันโลก
ผมว่าผมน่าจะชนะได้อยู่ ระหว่างนี้ครับเราจะลองดูกับเผื่อมีใครมาแชท สวย <laughs> เฮ้ยติดตัวแรกดิเวนเอ้ย ติดตัวแรกวะ ไอ้เวน ติดตัวแรกคุ้มเลยไม่รู้อะไม่รู้จัดอะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
โอ้
กดดันต่อไปนะ
คือผมพอฟ้าเทียได้อะ
คราวนี้ก็หามินเนี่ยนเก่งๆมาเพิ่มได้แล้ว
เยเทียเทิร์น7บ้าไอ้เหี้ย โคตรบ้าบอกเทิร์น7อะ
นั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
นี่เทิร์น 7นะเว้ยเทีย5ผมกำลังคิดอยู่กูควรจะไปเล่นเทียอะไรดีอะ ถ้าเมกอะผมไม่อยากเล่นเทีย6นะ อยากได้ลาดอย่างเงี้ยหรือผู้พิทักษ์อะไรเงี้ย โดนก็เล่นได้แต่มัน ยากว่ะอันนี้นะอันนี้คอมไอ้ท่านเล็กนี่ใช้ได้ หุ่นยนต์ก่อสร้างสะพานนี่ต้องใช้อยู่ ไอ้ดิพิเซอร์โลหะนี่อ๋ออันนี้ก็ได้อยู่นะก็ได้หลายตัวคือผมอยากขึ้น tier 5เพราะว่าผมอยากไปหาแบบทานเหล็ก ประลองทานอะไรพวกนี้ไปหาแบบมิกเก่งๆอ่ะ มันน่าจะได้ใช้เยอะ ไม่รู้ตอนนี้ผมว่าคอมผมก็ บอร์ดแข็งประมาณนึงอะต้นเกมอะ <laughs> ประมาณนึงอยู่ก็ไม่ได้แบบบอร์ดแข็งมากขนาดนั้นนะไม่ได้แบบ มั่นใจว่าเราจะชนะแบบ 100% อะ คือผมใช้ไม่คิดว่า ผมมีโอกาสชนะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
แต่ว่าแบบไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โอเค คอมงี้มีโอกาสชนะสูง ว้าว ก๊อปปี้ตัวนี้ไป เอ้ย ไอ้สวย <laughs> แวลู ผมแพ้ไม่เป็นไรกูแวลู ยังแวลูจัดอะแบบโคตรแวลูอะ19
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
น่าจะไล่ระเบิดทรงเนี้ย ทรงนี้นี่คือทรงฟ้าประทาน ประทานอะไรกูก็ไม่รู้ โคตรน่ากลัวประธานนี้ไม่เอานะ ไม่ได้อยากได้หรอก ถ้านายจะประทานเงี้ยแล้ว กูกลัว ฉันหวาดกลัวจริงๆเลยการที่นายมาประทานนี้ให้ฉัน
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากคาดฝันซะจริงๆกูไม่ได้กด ต้องให้ได้อย่างนี้ดิ ตัวดี สวย สวยอะไรวะ ไม่สวยเลย ไม่ได้ทีเลย
ฝูงของข้ามาช่วยเจ้าแล้ว
โอ้โห เมื่อจบเทิร์น
ผลลัพธ์น่ากังขา โดดเด่นเหนือกาลเวลา
คือ <laughs> เพื่ออะไรวะ ไม่ได้ใช้สักอัน อ๋อเนี่ยกระตุก
เลยไม่ต้องเกรงใจ เราก็สมกับความรักที่เธอมี ใจไหม ที่มันมากไป คนที่เต็มหัวใจ ทั้งใจ
ไม่มีเลย ไม่นี่ก็กระตุกไอ้เหี้ยเน็ตกากไอ้ซ่า อยู่เน็ตกูก็กากฮัลโหล 10K กี่รอบไหมเนี่ยอยู่เน็ตกูเน็ตก็กากให้กูเนี่ย
โอเคฟ้า
1 2 3 4 5 6 7 8เอ้า กูวางได้8ตัว ปกติวางได้7ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันบั๊กอะไรเนี่ย สภาพแบบนี่คุณกากจนเกมบั๊ก
พลิกสถานการณ์ได้แน่
ได้ดีเกมบั๊กขนาดนี้เหี้ยใครพลิกไม่ได้วะ บั๊กชิบหาย เนี่ยไม่ได้วาง แม่งบั๊ก ไอ้เหี้ยเอ้ยมันบั๊ก
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
อันนี้อะไร
เฮ้ย
ดูในแค่นี้ก็ดูไหนวะ
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
จะเกินจริงเจ้า
อันนี้ก็ดู
ระดับความปลอดภัยน่าพึงพอใจ
มันบางเหรอมันเป็นหลอด เป็นหลอด แต่อันเนี้ยเหมือนมากเลยนะ
โอ้เลย
ถุงขยะเนี่ย ดูมองไม่ไหน
นี่โคตรกากอ่ะ โอ้ย น่าจะเล่นแบบ นิดหน่อยอ่ะแบบไม่กี่ตาเพราะดูความ
ฟัง
กระตุกของมันดิ
กัน
หรือว่าเขาจะให้ตังค์เราไหมหรือไม่ให้
ไม่ไหวนะ
นะ
หรือว่าเขาจะให้ตังค์เราหรือไม่ให้
ใครอ่ะ
ที่เขาจะให้เราไปเลือกตั้ง
อ๋อที่ว่าเลือกตั้งอะนะ
ว่าเขาจะให้ตังค์เรา
ก็เขาให้ ไปเลือกตั้งให้หน่อย เขาอาจจะให้ก็ได้มั้ง แต่ถ้าไม่ให้ก็เลือกตั้งไปเกอร์แค่นั้นแหละ ถามเขาดิ
เนี่ยไอ้เหี้ยถามเดี๋ยวเขาจะให้เขาให้เองแหละ
ใครล่ะ
รังสิต
เน็ตกูกาก
เขาอยู่
เน็ตกูกากเฮล
ไม่รู้
เจ้าอยู่
อ้าว
จะไปรู้ได้ไงล่ะ
แล้วจะไปแล้วจะเลือกถูกไหมล่ะ
เดี๋ยวเขาก็บอกเองค่ะ
เขายังไม่บอก
เน็ตกากเน็ตกากฮัลโหลเน็ตกากแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
เขาเป็นในนี่เหรอ
เป็นสสไปแล้วมั้งป่านนี้
เป็นสสใช่ไหม
สสอบตอบตหาแล้วก็ไม่รู้
เออรอแท็กนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาตั้งกันก็เป็นพวกนี้แหละเป็นแบบว่าต้องกลับบ้านกู พวกสส ไอ้พวกอบต
เขาให้ตังค์มาเราไม่ต้องเลือก เลือกประกันสังคมก็ชิบหายดิ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็ถ้าเกิดเขาให้ตังค์มาเราไม่ต้องเลือก
ไอพีมันจะให้โน้มน้าวไปทางที่มันอยากไปไง
เลือกส้มเถอะ
ใครๆก็เจออุปสรรค
ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าเลือกทางอื่นนะประกันที่สังคมจะชิบหายเอานะบอกไว้ก่อน
แล้วเลือกส้มแล้วส้มมันดียังไงมึงรู้ไหมน่ะ
โอ้โห
ยัง
โอ้โหไม่อยากจะโอ้โหเลย
มึงรู้ไหมว่า
มันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบังคับใครเขาหรอก
มึงรู้ไหมว่าส้มมันจะเอา
พูดถึงอ่ะ
มันจะเอาไอ้นี่ออกอยู่ มันเอาออกได้ไงเอาออกประชาชนก็ไม่ยอมหรอกคิดได้ยังไง
โอ้ ท้อ
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้เรื่อง โดนหลอกตาเขาเรียกโดนหลอกตา
โอ้โหไอคนเปิดนี่มีแต่ส้มเปิดเนี่ยไอประกันสังคม มีใครเปิดบ้างเฮ้ยไม่มีหรอก
โดนหลอกตากูจะบอกให้ เออ
ไม่เห็นจะมีใครเปิดเลย
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
ส้มเนี่ยเปิดเองเก็บเองตลอด เอ้า
ทางที่ดีนะ ไม่เลือกแม่งหรอก เลือกไปก็เท่านั้นน่ะดีกว่าพวก เมียบ้านเมือง อะไรอะ
ไม่มันเฉพาะที่ไป ที่ไปที่บ้าน เอ้ยสามใบอ๋อสามใบเฉพาะเรื่องนี้แหละเออใช่
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
ใบละ500อ่ะ1,500สามใบอ่ะ
โอ้โหเขาแจกกันกทมคนละ 2,000 3,000 เฮีย มาโหคิวหมดแล้วดิ น่าเกลียดนะ เน็ตกากมากเลยทุกคน
บอกใครนะ
น่าจะเราน่าจะได้แบบว่าแบบปิด
เจ้าอยู่
อะไร เน็ตกูกากว่า เชี่ยแบบไม่ไหวว่ะ เน็ตกากมันเล่นไม่ได้เลยโคตร APM มันไม่สามารถ APM ได้อะ ใช้เวลาไม่พอ โอ้
อะไรมาได้เดินทาง
ไอเวเนอะ
โอ้โห